บั้งปลาเสร็จนะครับ วันนี้พี่จะมาทำเป็นเมนูนะฮะปลาช่อนลุยสวนนะฮะทุกคน น้ำราดของเราราดลงไปครับทุกคน ว้าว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 โอ้โหมันน่าอร่อยมากครับทุกคนนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว้าวมาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะทุกคนนะ โอ้โห ใส่เครื่องเคียงเยอะๆครับทุกคนแล้วก็มีพริกแห้งด้วย อย่างนี้เห็นไหม บิสมิลลาห์ โอเคครับผมดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในครัวนะฮะนะครับทุกคนก็คือวันนี้เราอยู่ในครัวก็คือเราต้องทำอาหารนะทุกคน หลังจากที่น้องๆเห็นคลิปที่พี่ไปตกปลามานะทุกคนวันนี้พี่ก็ได้ปลาตัวนี้มาแล้วนะฮะนี่เห็นไหม วันนี้ตากล้องของเราก็คือพี่โชกุนนะฮะคือวันนี้ทุกคนนะฮะหลังจากที่เราได้ปลาเสร็จนะครับ ทุกคนเราทำการถอดเกล็ดนะฮะถอดเกล็ดให้เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่นะถอดเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วทำการบั้งปลานะครับ ทุกคนเราจะทำการบั้งปลานะครับ นี่ครับ บั้งเลยครับนะ บั้งปลาเสร็จนะครับ วันนี้พี่จะมาทำเป็นเมนูนะฮะปลาช่อนลุยสวนนะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะทำให้ตัวแชงกินด้วยนะตัวแชงกินไหมคะ วันนี้เราก็อยู่ในครัวนะครับนี่ไม่ต้องบั้งเยอะนะทุกคนถ้าบั้งใหญ่ปุ๊บมันจะแบบว่าตัวมันจะฉีกนะฮะ แค่นี้พอครับทุกคนหลังจากนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะนำปลาไปทอดในกระทะน้ำมันร้อนนะครับทุกคนมาดูนี่ พี่ได้ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับอย่ามาใกล้น้ำมันนะครับไม่เอานะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย แล้วมาดูวัตถุดิบของพี่วันนี้นะครับนี่วัตถุดิบมีต้นหอมผักชีใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยขิงแก่ซอยนะครับแล้วก็มะนาวหั่นเต๋านะฮะ แล้วก็น้ำมะนาวครับทุกคนบางคนใช้น้ำเชื่อมแต่พี่ใช้เป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งแท้เดือน9นะทุกคนเฮ้ยใช่ไหมเขาเรียกว่าน้ำผึ้งแท้เดือน9หรือเดือน5น่าจะเป็นน้ำผึ้งแท้เดือน5เดือน9นั้นมันหมาติดสัตว์นะทุกคนนะแล้วก็พริกโขลกครับนี่พริกสดนะทุกคนวัตถุดิบเรามีแค่นี้แล้วก็พริกเผาครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยไป นี่นะครับคุณดูเดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าไปลงกระทะกันเลยนะฮะน้ำมันเดือดเดือดนะโอ้โห ว้าว เด็ดเท่นะครับ เปิดไฟกลางๆนะครับเบาๆก็พอนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนมันทอดเสร็จกันเลยดีกว่าไป let's go นี่ครับคุณดูหลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบระหว่างที่เรารอปลานะทุกคนนะรอปลาสุกนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทำน้ำยำกันเลยนะทุกคนนะวิธีการทำน้ำยำของพี่ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับ เราจะใช้นะครับผมน้ำผึ้งนะฮะผึ้งเดือน5นะครับผมปรุงลงไปนะครับผมหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับแทนน้ำเชื่อมได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำผึ้งอ่ะมันก็จะมีความหอมของน้ำผึ้งนะครับทุกคนนะ เสียดายครับน้ำผึ้งแพงนะฮะแล้วก็นะครับผมอันดับต่อไปนะครับผมเราจะใส่มะนาวนะทุกคน เปรี้ยวจี๊ดนะฮะ นะ เสร็จปุ๊บนะครับทุกคนเราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนตีน้ำมะนาวให้เข้ากันกับน้ำผึ้งนะนี่น้ำมะนาวน้ำผึ้งโซดานะครับเสร็จปุ๊บนะทุกคนนี่พอมันเริ่มเข้ากันแล้วมันแตกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับน้ำเชื่อมกับมะนาวของเราเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเราก็จะใส่ทำการใส่พริกเผาครับ โอ้โหพริกเผาเราก็แบบว่าเดี๋ยวนะเราต้องเปลี่ยนช้อนกันนะครับทุกคน ตักออกมาเลยนะครับ ว่าใส่หลายแสบหลายครับพี่น้อง ว้าว ว้าวนี่ครับสาเหตุของการที่ไปตกปลามานะครับทุกคนไปตกปลามาแล้วมันก็จะได้กินอะไรอร่อยๆแบบนี้นะครับมาต่อกันเลยครับทุกคนนะครับผมเราใส่อันนี้เข้าไปแล้วเราก็ทำการเคี่ยวนะครับผมเคี่ยวน้ำพริกเผาให้มันเข้ากันครับนี่ นะฮะ เป็นไงล่ะครับเราขอเราทำการเคี่ยวกันเลยนะฮะเคี่ยวจนมันเข้ากันนะครับทุกคนมันก็จะเป็นข้นๆเนืดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าตีให้มันเข้ากันครับเสร็จปุ๊บครับทุกคนเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับมะนาวนะครับมะนาวแล้วก็ขิงตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็หอมผักชีนะครับ เราจะใส่ลงไปหมดเลยนี่คือน้ำราดปลาลุยสวนของเรานะฮะ
ว้า
นะครับ เป็นไงครับทุกคนน่ากินไหมนะครับคนเลยครับทุกคนคนน้ำซอสให้มันเข้ากันนะครับ
น้ำเกลือ
มันก็จะแบบเข้มข้นอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนพริกครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับคนครับ คนให้น้ำมันเข้ากันนะฮะ โอ้โหทุกคนนี่ดูดิแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับสำหรับน้ำราดนะฮะน้ำราดปลาช่อนลุยสวนของเรานะทุกคนนะ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับชิมดูก่อน อร่อยนะครับ ไปทุกคนนี่ครับคนดูเป็นยังไงครับผมปลาของผมได้ทอดเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้มันแบบว่าสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่โชกุนมาดูใกล้ๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาปลาตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็จะเอาน้ำราดของเรานะครับผมนี่น้ำราดของเราราดลงไปครับทุกคนว้าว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 โอ้โหมันน่าอร่อยมากครับทุกคนนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่คือปลาลุยสวนนะทุกคน สไตล์ปลาลุยสวนสไตล์ของสันขวานยักษ์นะฮะปลาขี้ริ้วเดี๋ยวลืมนี่เป็นไงมาเดี๋ยวทีนี้เราจะค่อยๆรุกขึ้นมา อู้เป็นยังไงครับทุกคนสุดยอดไหมอ่ะ
ครับ
มันน่ากินสุดๆเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าไป โอ้โหนี่นะครับคุณดูตอนนี้นะพี่บอกเลยว่า ปลาของพี่มันได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้พี่จะมาขออนุญาตกินมันเลยนะครับทุกคน มาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะทุกคนนะ โอ้โห ทอดได้สวยมากเลยทุกคนคือแบบว่าพี่ทอดปลาได้โคตรเทพอะครับ เนี่ยนะครับ กรอบมากเลยครับ งับเข้าไป นะครับ นี่ครับ เป็นไง คำโตๆ คำแรกครับ ลุยสวนสไตล์พี่มันอร่อยจริงๆ ขออนุญาตอย่างนี้ มันมองไม่เห็นแล้วทุกคน เนี่ย โอ้โห เอาเครื่องเคียงใส่ด้วยนะทุกคนมีพริกแห้งด้วยนะใส่เครื่องเคียงเยอะๆครับทุกคนแล้วก็มีพริกแห้งด้วย อย่างนี้เห็นไหม บิสมิลลาห์ บอกเลยว่าต่อไปนะตกปลาช่อนมาพี่จะไม่ปล่อยแล้วนะ พี่จะไม่ปล่อยแล้ว อร่อยเมนูนี้ใช้ได้เลยนะทุกคนมันมีความ texture ของมะนาว แล้วก็พริก นะครับแล้วก็ความหอมของน้ำผึ้งนะครับที่เราใส่ลงไปมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันอร่อยนะครับอร่อยมากเลยแล้วก็กินแบบว่า ตัดกับพริกแห้งเข้าไปนะครับเนี่ยอย่างพริกแห้งเนี่ย ตัดเข้าไปมันก็จะแบบว่าเผ็ดนิดๆนะฮะ โอ้ดิ อร่อยครับ สุดยอดไปเลยนะครับ อร่อยมากครับ ได้มะนาวนะครับผมได้มะนาวได้อะไรเข้าไปกันเผ็ดครับทุกคน เผ็ดมากเลย แต่ก็โอเค คือก้างของปลา มันสามารถกินแล้วเคี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันทอดกรอบมาก ครับ นะ ตักน้ำราดเข้าไปมะนาวเข้าไป มะนาวหั่นเต๋านี่เป็นอะไรที่แบบว่าเข้ากันสุดๆน้องๆครับผู้ชมครับ ดูคลิปพี่ตอนกี่โมงคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อร่อยจริงๆครับทุกคน โอเคครับคุณดู ผู้ชมครับใครอยากจะทำตามเมนูนี้นะสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในการให้พี่ทำคลิปอาหาร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากให้พี่ทำเมนูอะไรเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะพี่บอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าพี่ตกปลามาก็ปกติก็ทำแต่ว่าไม่ได้ทำสูตรนี้นะครับ อยู่ดีๆคิดยังไงไม่รู้อยากทำสูตรนี้ก็เลยแบบเอาสูตรนี้ดีกว่านะครับโอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยอย่าลืมติดตาม TikTok นะครับผมยักษ์ต้านะครับ แล้วก็ Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะทุกคนนะคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ